สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นปิ้งตับไก่จ้า มื้อนี้ตับไก่มีซื้อมา 80 บาทจ้า อู้ แม่วางตับกับไตอะไรแพงกันแม่
ไต 50 บาทจ้ะ
อันนี้
50 กับ 80 ได้แพงขนาด
โอ้ เอากันมันแซ่บกว่าเนาะ
แม่น มันอ่อน
ต่อไปก็ใส่เกลือหมักไว้คาว เอือบเอือบจั่งไปล้างเทื่อนึง หมักเกลือจั่งบ่ให้คาวติแม่
บ่ อันล้างแล้วจั่งสิมาหมักใส่นมนี่
เอาว่าสะอาด
เด้ง
ง่ายๆ
นุ่ม บางคนมีแป้งมันก็ใส่แป้งมันนะจ้ะ
ก็มีบ่มีบ่แม่
อันนี้เฮาเฮ็ดแบบเฮ็ดกินโลดมันก็แซ่บอยู่
เมนูง่ายๆ ตำแจ่วกินกับติแม่ แม่น แซ่บๆ แจ่วบองแม่ ว่าไง
เฮาสิตำแจ่วหยังล่ะ เฮาสิตำบักหุ่งบ่วะ คืออยาก
เกลืออีกทีหนึ่ง ต่อไปก็สิไปล้างน้ำ แม่น จ้า นี่ก็จะเป็นเครื่องหมักว่ามีแม่ หลังจากล้างน้ำเกลือแล้วแม่ ก็จะเป็นนมข้นกับนมสด
นมสดก็สิหมักให้มันอันหมูนุ่ม
อันนี้มีแม่ จ้ะ ซีอิ๊วขาว
แม่น อันนั้นไว้สมักตอนสิปิ้งเนาะ
อันสิปิ้งติ
เอาไปล้างจักสองน้ำก่อน
ต่อไปก็หมักด้วยนมสด ให้หมูนุ่มๆ จั่งแซ่บ ล้างสองน้ำแล้วมีแม่
แม่น แล้วก็สิไปล้างอีกเด้อจ้านี่ จั่งสิมาเอียบ
หมักโดนบ่แม่นี่
จัก 5 นาทีนี่ล่ะลูก
มันนุ่มๆ ที่เขาเนื้อให้หอมๆ นุ่ม
ๆ แม่น เฮาอยากเฮ็ดไว เฮาบ่หมักโดนดอก
เมนูก็เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าสิโดนตอนปิ้ง
แม่น
แล้วก็ไปตำแจ่วมันมียินได้
จ้า
ตอนนี้ก็ผ่านไป 5 นาทีแล้วก็สิเอาไปล้างเลย เป็นน้ำที่สองมาที่นี่ แล้วก็อีหยังเนี่ยมีแม่ อันตะกร้าเขียวนี่
โอ้ มันจะใส่สะเด็ดน้ำ
โอ้ เด้ การเตรียม นี่ก็ล้างเป็นน้ำที่สองเรียบร้อยจ้า ก็สิมาปรุงเลย ปรุงหมักว่ามีแม่
แม่น
บ่ได้กระเทียมไหม
บดกระเทียมมันเบิดจ้ามื้อนี้ เอาไปตำเฮานี่แหละ
ไอ้มีก็ใส่จ้ากระเทียม มื้อนี้บ้านหนูได้เบิด
รถอันพวกบ่ทัน
ใส่ซีอิ๊วขาว คือสีดำเหรอแม่ แม่ ซีอิ๊วขาวเป็นสีดำ คือว่าซีอิ๊วขาวจังน้ำส้มสายชู
ก็ซื้อมันซื้อมัน
จบจ้า ต่อไปก็ใส่น้ำตาล
ส่ำกันกับร้านนั้นทุกอย่าง 20 20 แต่ 20 <laughs> เข้าไปบ่แม่น 20 เด้อ
อู้อู้อู้
เอาละ
ไปจังซั่น น้ำตาลจะบ่ต้องใส่หลาย อยากอ้วนได้มีด
<laughs> ส่วนหนึ่งโลด
ต่อไปก็ใส่ผงชูรส
ฟังมักหวาน
มันน้อยเราไปใส่แล้วนี่แหละ บุญช่วย
แล่นเล่นอยู่นี่แหละ ถ้าบุญช่วย บุญบ่ช่วยก็คนบ่เห็น
จ้า ต่อไปก็ใส่ซอสหอย
บ่ใส่อีหยังหลายดอกจ้ะ ความบักหลายอย่างหนึ่งติ
แต่เก่ายังก็มีแม่หมาน้อยแม่ คุมเขาเฮียนติฮ้องได้มีแม่ ซุมื้อนี้ติ ปล่อยเลยติ
ใส่รสดีหน่อยหนึ่ง
อยากไล่
ใส่หลายๆ เดี๋ยวเค็ม
จะอะไรรสดีจักหน่อย คือไปไกลเลยแม่ จะว่าเฮาถ่ายคลิป แต่เก่าคือมาดูแหละ
เฮาใส่เกลือแล้วบ่ของลุง
ใส่แล้ว โอ้ ลังใส่
มันสิเค็มซะบ่
ใส่เกลือจักหน่อย เรียบร้อยแล้วแม่เนาะ
คั่นเอียบๆ แล้วค่ะ ก็ไปปิ้งกันเลย
ต่อไปก็สิมาคั่นให้มันเอียบๆ มันเข้ากันจ้ะ ก็สิปิ้งเลยว่ามีด
แม่น
โอ้ ง่ายอีกแล้วเมนูนี่
เตรียมไฟแล้ว โอ้ แต่มันหอมแซ่บเด้อนี่
สินุ่มตอนใส่เนาะ นมสด
อากาศร้อนๆ ปิ้งตับร้อนๆ ติ
ฮ้อนแฮงจ้ะ อยู่ซื่อเหงื่อแตกซาออก
ย่านได้เป็นลมว่ะค่ำมา
โอ้ย ค่ำมาบ่เป็นลมแล้ว รอเที่ยงนั่นแหละ แม่เย็ดสิเป็นลม
แม่มันสิเป็นลมเป็นฝนนี่แม่ลูก
พลิกหน้าพลิกหลังอยู่ทางนี่
มันคนเป็นลมเด้
อยู่ซื่อบ่เป็นจ้ะ ฮ้อน เรียบร้อยแล้วมีด
จ้ะ หมักไว้จะคราวเนาะ จั่งไปปิ้งให้มันเข้ากันจัก 5 นาทีก่อน จั่งสิปิ้งเด้อจ้ะ
จ้า แม่สิตัดไปตอนปิ้งเลยเด้อจ้า จ้า ให้กลับมาตอนย่างกันเลย
บ่ต้องใส่
ตับไก่ที่แม่ 80 บาทติ แม่ถามมีแน่แม่วางไตกับ เอ้ย ไตกับตับได้แซ่บมีแม่สำหรับแม่
โอ้ย มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ ไตเห็นว่ามันสิโล 50 แต่ผู้แซ่บมันก็ผู้มักมันก็แซ่บกว่าตับเด้จ้ะ ตับ
เอ้ย
มันก็แซ่บไปคนละแบบ
โอ้ย เดี๋ยวจ้าบุญช่วยมาแล้ว
แซ่บมักทั้งตับทั้งไต
บุญช่วย โอ้ นี่จ้ะ
ตับมันจะได้บายเขาเนาะ
เหมือนแฮง
ฟางมักแท้นี่
โอ้ อ่ะ มักรอจ้ะ มาแล้วตัวนี้ ยันแต่รถชนมันแล้วแม่เนาะ
แม่น
ซื้อกระดิ่งไว้จ้า ซื้อเสือกไปแล้วดอก แต่ว่ามันบ่อยู่จ้ะ มันดึงเสือก
มันฮ้อง
มันฮ้อง มันสิยัง มันสิตาย มันดึงเสือกจากข้างห้องบ่เซา
ต้องปล่อยมัน
ก็เลยปล่อยก่อนจ้ะ ใหญ่มันสิลามจ้ะ นั่น นั่น
ถือกินนะกิน
เริ่มแล้ว เฮ้ย
ตำบักหุ่งสิตำแจ่วเนาะ แม่ลูกคุยกันก่อนบาดทีนี้
จ้ะ ก็สิรอให้มันสุกแล้วจ้า บัดนี้ก็สิตัดไปตอนมันสุกแล้วก็ไปตำแจ่ว คือว่าตำบักหุ่งกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ตับก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้ว กินเลยวินนี่
จ้า ก็สิไปตำบักหุ่งเลย ทั้งตำแจ่วพร้อมบ่เนย
ว่าแต่ตำบักหุ่งก็พอก็ได้
บ่
แม่ วิธีเบิ่งมันสุกเบิ่งเลยนี่แม่
มันก็สิแข็งเขาจ้า แต่ว่านี่มันนุ่มเลย เฮาใส่นม
โอ้ บ่ได้นุ่มติ
หอมหอมแม่น แต่ว่ามันก็
สุกเรียบร้อยแล้ว แม่เย็ด
เฮาบีเบิ่งง่ายๆ แล้วมันก็สิ มันนุ่มปานใด มันก็แข็งล่ะจ้า บีเบิ่งนี่
ก็อีแม่สิฮู้ติ กินมานำ เฮ็ดปิ้งมานำ ซิมไปนำติ
บ่แล้ว มันนุ่มซื่อๆ แต่ว่ามันแข็งเขาเด้ นี่เบิ่งแม่สิบีพิสูจน์ โอ้ย มือดำ โอ้ นี่จ้า อันนี้คือใส่ได้
โอ้ย สุกแล้ว นี่ ได้แล้ว
นุ่มอยู่ แต่ว่าอันนุ่มสุกเด้นี่ บ่แม่นนุ่มดิบ
โอเคแล้วเด้อค่ะสิ
ก็ไปขั้น
ตอนไปตอนตำบักหุ่งเลย จ้าก็มาขั้นตอนตำบักหุ่ง นี่เป็นบักหุ่งบักนาวมะเขือเทศมะเขือซอยเรียบร้อยแล้วฝานเรียบร้อย ตำพริกจ้าตำพริกแห้ง
พริกแห้งเลยกรอบดีขึ้นยัง
ใส่เกลือไม่ไงว่าน้ำปลาเนี่ย
อันมันกรอบไหมลูก
อันนี้พวกว่าใส่มาแม่เครื่องปรุงไว้แม่
ใส่เครื่องปรุงเลย
ซอสหอยนี่ไหม
ว้ายอันนี้บ่แม่น
<laughs> เออว่าเลี้ยงไว้เลี้ยงกันเดี๋ยวรอดีแด้
เอาปิ้งไก่จ้ะ
จ้า
อันนี้น้ำกระเทียมดองกับน้ำปลาเด้อนี่ใส่เบิดเลย จังเป็นน้ำ
น้ำกระเทียมดองมาเนี่ย
แม่นกับน้ำปลาใส่กัน
มะขามเปียกพร้อมบางอย่างนี่
แม่น
มะกอกก็มีแล้วเนาะครบไปทุกอย่างอยู่เลยมะกอก ต่อไปก็จะใส่เป็น ปูดอง <laughs> อีแม่มักได้เนาะมาจากอุ้ย
แม่นจังหอม
แมวคือสูงโพดแม่บ่ค่อยเห็น เออแต่สีละปุ่นได้ไข่มัน
พอบ่
น้ำมันเดี๋ยวจะถ้าพี่หนึ่งใหญ่
ตำปูปลาร้านี่เขาเอิ้น
ๆใส่บ่ได้มีด
เนาะ
อืม
สอนอีกระปู
บ่แม่นดอกแม่โดนร้านก็สิบ่แซ่บอะนะ
ปูปลาร้าแม่นคัน
เหม็น
กะว่าเอาใส่มื้อละ4-5ตัวเด้คันดองหลายๆก็เอาใส่แยกไปใส่น้ำแข็งไว้เด้อจ้ะมันจังบ่เน่าโอ้ยมันจังบ่เสียเนาะ
จ้าต่อไปก็ใส่ผงชูรส
จังบ่เบา
หอมมาแดก
หลายๆจังหน่อยเมนูนี้
ต่อไปด้วยน้ำตาล
เอาตัดรสจังหน่อยบ่ใส่หลาย
แต่ก็เอาน้ำตาลปี๊บแม่ไม่ได้น้ำตาลทราย
เบิด
ไม่น่าเบิดเบิดแท้ต่อไปก็ใส่น้ำปลาใส่ไปนี่แม่ใส่มาโดด
เอาไว้ก็ใส่น้ำอันนั้นล่ะดิ
น้ำปลาร้าบ่
แม่นแม่เอาใส่น้ำกระเทียมดอง
น้ำปลาเพิ่นกะคู่บ้านคู่ครัวผมเด้เกลือเพิ่นต่อไปก็จะใส่เป็นเส้นบักฮุ่ง
เป็นอาหารหลักเนาะเลยเฮ็ดดูอันนี้นี่ว่าคือตำแต่หมะฮุงแท้สิว่า
มะนาวบีบ มันเป็นอาหารแซ่บๆที่หนาวร้อนๆชื่อกันพอดี
มันก็กินดูเนาะ แม่น
ต่อไปก็ใส่เส้นบักฮุ่งมะเขือมะเขือเทศใส่ลงไปเลย
ยามใดก็แซ่บยามนั้นก็เลยได้เฮ็ดดูคัก
ตำเองที่มีเฮ็ดจังแซ่บ
แม่นซื้อก็แซ่บอยู่จ้ามันเปลียงเงิน อันนี้เฮามีอยู่แล้ว
50 บาทเต็มเฮ็ด
เออ
ซื้อแต่หมูกะกับหยังเฮ็ดบักนาว
ผงชู
เพราะว่าเกลือเทศมีแล้ว
ผงชูรสกับรัฐบาลช่วยช่วงนี้หยุดซื้อสินค้าใครจักหน่อย
เรียบร้อยแล้วมีแม่
จ้าไปนั่งกินกันเลยบัดที่นี่
วันนี้ก็จะได้ไปตอน
ชิมก่อน
กินได้เด้อจ้า
ครับเนี่ย
เจอกันตอนกินเลย
สวัสดีจ้า ปิ้งตับไก่น้ำกันเด้อบัดที่นี่กับตำบักฮุงสุกอยากให้สุกคักคุณแข็งดีฟ้ากินยังไงเนาะโหฮ้อนบ่โลกมึงมาหาตอนให้
เอาหน้าบ่ว่าง
เอามาไว้น้องอะสุกบ่สุกตอนล่างจังสี่กะบ่ข้าวด้วยจ้ะหอมอยู่ น้ำธรรมชาติสาดเฮา ใส่แต่เกลือ หมักนมให้นุ่มหน่อยนึง นมอันสด ว่าจังได๋ก็ซิมตำหุ่งก็ได้น้ำลายเหี่ย
สวัสดีจ้า มาจ้า กินกันฮอนตอนกินแล้ว เป็นเมนูง่ายๆจ้า
ผักกำลังงามแต่เหี่ยวเบิดแล้ว บ่มีน้ำ
ผักกาดไม่เนี่ย กับผักเกษตร ตับก่อนเลย
แม่น้ำลายแตก
เนี่ยจะเป็นมักซีดาจ้ะนี่ บอกก่อนนี่ จากข้างบ้านน้องเนยจ้ะ น้องเนยถ่ายเห็นบ่อยๆจ้ะนะนี่ ได้ทุกมื้อจ้ะ
มื้อละหน่วยสองหน่วยเนาะ
โอ้ หน่วยใหญ่เนาะ
ใหญ่ไวไหม
ได้ทุกมื้อ ได้มื้อละหน่วยสองหน่วยยังว่าแล้วแหละ เป็นอาหารประจำบ้านจ้ะ ไม่ยังกิน อยากผลไม้ก็ไปกินเลย หอม แบบแม่ยังปรุงผู้ดีเลยมาเยอะ ยังแบบ
ซอส มันน่าสิบ่สุก
โอ้ เคยมา
จังหวะเขาปิ้งอยู่ตลาดเขาก็
อยากเป็นไข่หัวใจมันมีแบบมากับตับ
อย่างไปนั่น โอ้ย กินตับนี่แพงแต่ว่ามันกินบ่เปลืองเนาะ มันแค่นไตนี่กินเปลืองนะ กินโฟมได้อันนี้
กินโฟมบ่ได้เด้
บ้างเบิ่งยังมาเบิ่งกล้องมาลูก ปุ้งกล้อง
เปิด
ไปเลย
แซ่บ
นี่ปูคันดองหลาย คันเกิน 2 มื้อละ เก็บไปใส่อันใส่ถุงใส่ถังน้ำแข็งไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันเหม็น
เป็นไงมื้อนี้อากาศ มันคือมันสิฝนตกจ้ะ ลมมาบางแฮงหนึ่ง
ฮ้อนคัก
แต่ว่าบ่ตกจ้ะ มันเป็นพายุกันแบบว่า มันจะว่าพายุฮ้อนไปเลยกันเนี่ย
วันที่ 3 ฮอดวันที่ 6 อะ สาม สี่ ห้า หก 4 มื้อ
อุ้ย ขนาดนี้แบบ
มื้อนี้วันที่ 3 จ้า จะปลูกกินบ่ได้
มาไหนใครนะมึงเนาะ
มาแต่ฝนใครอยู่
ลมดิอ่ะ
สุกอยู่เด้อพี่น้อง ฟังใบเขาหรือบ่ ห้ามกินโฟม
นี่ก็ไม่เห็นใบเขาดิ นี่แหละมันมักเห็นสีน่ะ เห็นมันอยู่ทั่วกัน จักมันยังจ้ะ คนมักส่วนโตจ้ะ พี่วีมันเขาก็เขาไปกินจ้ะ แซ่บ มาจ้ะมา ยังบ่เอิ้นหยังอีกอะ คือบ่เอิ้นคนมากินนำ
เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้วอ่ะ
บ่แม่น เพิ่นจึงว่าเอิ้นป้าแน่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มาเด้อจ้า กินนำกัน
หาแน่มันก็มันมา มากินนำ มาจ้า มากินกัน แล้วบ่ได้ว่าแต่กินหลายคนยังแซ่บ
เนาะ บ้านว่าเอิ้นอันหมู่อ้าย
ไว้
เล่นหาอ้ายอยู่ อ้ายอันหยังก่อ อ้ายอามกับอ้ายป่อง กินบ่ได้นี่
เนี่ย กินแบบนี้เลยอ่ะ กินแซ่บ
แล้วเขาถ่ายให้มา เอาไม่ใหญ่เลย ลืมก่อนแบบ แบบนี้
กินข้าวอยู่เนาะ
ระบายอีกได้
กินข้าวอิ่มกันตั้งปากนะแม่วะ
น้องได้กับอิ่มละจ้ะ ว่ากินปิดคลิปจานผลไม้ ขาวจ้วเลยมากินที่หลังกันไหม
มันกำลังกินตำบักหุ่ง
กับกินคนเยอะ จ้า สำหรับคลิปนี้พอสมควรจ้า เนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย แม่กินต่อ
ยังบ่อิ่มบ่แม่
แซ่บตำบักหุ่ง
บ๊ายบายจ้า